สวัสดีครับทุกคนผมเอก NaMoPuTTHAYA นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ความรู้ในการดูเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ ก็เป็นเหรียญยอดนิยมเนาะ ที่ผมนำมาในวันนี้ จะเป็น เนื้อทองแดงครับ ออกผิวไฟออกโซนผิวไฟก็ โดยรวมคือพระสวยมากนะครับ สมบูรณ์เลยเนี่ย ก็เราก็จะนำมาชี้ในแต่ละจุดว่าของเก๊นะครับ ตรงไหนไม่เหมือน จุดไหนไม่เหมือน และตรงไหนอะไรยังไง โดยรวมอัดไว้ที่คลิปนี้หมดแล้ว ก็เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชม แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจในการทำงานของผมในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่จุดแรกเลย โอเค เดี๋ยวเรามุกกล้องกันไปครับทุกคน let's go ครับทุกคนก็เบื้องต้นเนาะผมก็อธิบาย ตอนต้นคลิปไปแล้วเนาะว่าวันนี้เราจะมา แชร์ความรู้แล้วก็แบ่งปันเคล็ดลับในการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญเสมา8รอบเนาะ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบขึ้นมา2เหรียญนี้เนาะเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลย ทุกคนครับจะต้องบอกว่า คลิปนี้จะมี3 step เนาะผมจะทำให้มันรวบรัดแล้วก็ไม่ยาวมากมายมากเพื่อที่จะให้ทุกคนดู และเข้าใจง่ายมากขึ้นเนาะ ตำแหน่งแรกนะครับทุกคนเราหยิบเหรียญขึ้นมาเนาะ ผมอยากให้สังเกตตรงหูเหรียญดีๆนะครับ เห็นไหม เราตีกล้องลงไปเนี่ยในจุด ที่มันเป็นหูเหรียญอย่างเงี้ยทุกคนดูนะเดี๋ยวผมลองกล้องให้ดู ให้สังเกตดีนะครับมุมขวาเนี่ย มุมขวาเห็นไหม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูด้วยนะครับ เขาจะมี สันนูนตั้งอยู่3สันเห็นไหมครับจะเป็นปูดๆขึ้นมาเลยเห็นไหมเป็นรอยกระแทกครับเหมือนมีขีดขีดเห็นไหม3ขีด ตรงนี้ครับทุกคนจะต้องบอกว่า ตรงเนี้ยเป็นจุด เริ่มต้นเป็นจุดสตาร์ทจุดแรกเลยนะ ถ้าเกิดเราดูในเลี่ยมอะ อย่างแรกเลยนะครับเนี่ยผมจะชอบดูตรงเนี้ย เห็นไหมทุกคน มันจะมีรอยกระแทก นูนๆอยู่3รอยเห็นไหม เนี่ยทุกคน แล้วผมจะชอบดูตรงนี้ด้วย ทุกคนจำตรงนี้ให้แม่นเลยนะซ้ายและขวาเนี่ยเห็นไหมซ้าย เหมือนตัวหนอนนะครับซ้ายและขวา ตีกล้องลงไปทุกคนถ้าเป็นเสมาตัวตัด5ขยัก นะเนี่ยตัวหนอนเขาจะต้องเต็มๆนะอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูด้วยนะเนี่ยตัวหนอนซ้ายแล้วก็ขวา อันนี้เป็นจุดพิจารณาจุดแรกเลยนะครับที่จะทำให้เราได้รู้ว่า เหรียญเนี่ยมีโอกาสที่จะแท้ไหม ถามว่า เหรียญเก๊แล้วมีตัวหนอนเต็มมีรอยปั๊มกระแทกเหรียญมีไหม ผมรู้สึกว่า อาจจะมีนะครับแต่ผมเคยเห็นแล้วแหละแต่ตัวตัดมันไม่ได้เนาะตัวหนอนซ้ายและขวาเต็มเลยแต่ไปเทียบตัวตัดยิงไม่ได้แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับทุกคน เห็นไหม ซูมเข้ามาในซอกตรงยันด้านซ้ายมือเราขวามือหลวงปู่เนี่ย เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูด้วยเห็นไหม หัวยันเขาจะมีขีดตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวผมขึ้นลูกศรให้ คือโดยรวมของแท้เนี่ย หน้าเหรียญจะประมาณนี้แล้วเราไปดูของเก๊นะครับของเก๊เราไล่มาตั้งแต่ รอยกระแทกตรงหูเหรียญเห็นไหมทุกคน เนี่ยทุกคนมันส่องยังไงก็ยังเป็น2ขีดนะ ถึงจะมีขึ้นมานิดนึงเห็นไหมแต่มันก็ไม่ดูธรรมชาตินะ แล้วเรามาดูกระหนกเขาเนี่ย จะผอมๆขาดๆเห็นไหม พอมาดูด้านขวานี่ขาดเลยเห็นไหมกระหนกเขาไม่มีเลย พอมาดูในซอกยัน เขาทำได้นะครับทุกคนตรงเนี้ยต้องดูดีๆนะต้องจำของแท้ให้แม่นนะแต่ ของแท้เนี่ยจะขาดส่วนใดไปส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้นะครับในสภาพเหรียญที่สมบูรณ์เนาะอันนี้เห็นไหมอันนี้ติดนิดหน่อยไอ้ข้างนี้ไม่ติดเลยเห็นไหม แล้วทีนี้ทุกคน จดจำใบหน้าของแท้ให้ดีนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดนี้ ทุกคนตะแคงมานะดูตรงหูหลวงปู่นะ ตะแคงมานี่นะดูดีๆนะผมซูมให้ดู พอตีกล้องลงไปปุ๊บเห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นไหม ไอ้ตรงจะบอกว่าไอ้ตรงผดๆตรงเนี้ยไอ้เก๊เนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละเพราะว่า เนื่องจากไอ้ตรงนี้มันเบสิกมากแต่ถ้าจุดเล็กๆจริงๆเนี่ยผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ทุกคนดูดีนะเห็นตรงขีดไหมเห็นตรงหูหลวงปู่ไหมไล่ตั้งแต่ หูขึ้นไปยันถึงศีรษะเนี่ย เขาจะมีกระแสลายๆคมๆคมๆคมๆตามไป และเนี่ยตรงหูด้านบนหูเขาจะมีติ่งติ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมเนี่ยไม่ทราบว่าเห็น นี่โฟกัสละเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ด้วยนะครับ เนี่ย แล้วเราพลิกตะแคงอย่างนี้นะครับดูดีๆนะจะเจอ นะครับ เนี่ยจะเจอเม็ดเนี่ย เห็นไหม ข้างๆเนี่ยจะต้องเป็นธรรมชาตินะครับ โดยรวมนะครับทุกคน จดจำทรงหูที่ผมบอกก่อนด้านหน้าแล้วไล่ลงมาทีละอย่าง พอเรามาดูนี้ ดูสิ นี่องค์เก๊นะครับ องค์เก๊เขา ขีดที่หูเขาเหมือนจะไม่ติดนะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่มีนะครับไม่ขึ้นนะ มันเหมือนจะทำได้แต่ก็มันไม่สุดอ่ะมันไม่ยาวอ่ะเห็นไหม แต่พอเรามาดูตรงนี้ คือต้องบอกว่าของเก๊เขาก็ใช้บล็อกแท้ทำแหละครับแต่คือมันไม่เหมือนครับมันมาถอดมาอีกที ทุกคนเห็นไหม ไอ้ตรงนี้เขาก็ทำได้คือจริงๆผมไม่อยากให้ไปจำตำหนิอะไรมากหรอกผมอยากให้ดูว่าไอ้จุดเล็กๆที่เก๊ไม่มีมันอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะเห็นไหมไอ้ก้อนปุดๆตรงนี้ก็มีเห็นไหมดู อ่ะเห็นไหม เนี่ย แต่ไอ้ติ่งยาวๆตรงหูยาวๆเนี่ยไอ้ติ่งแท้ตรงเนี้ยที่ผมบอกเมื่อกี้เขา ถอดไม่ติดนะเห็นไหม เห็นไหม กระแสเนี่ยขนาดเราตะแคงส่องเบาๆเนี่ยเห็นไหม กระแสเนี่ยไหลๆตั้งแต่หูหลวงปู่ขึ้นไปยันศีรษะข้างๆเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับทุกคน ของเก๊ถือว่าถอดออกมา ได้โอเคนะครับแต่ยังไงก็ไม่เหมือน ด้านหน้าเนี่ยทุกคนผมไม่อยากให้ไปโฟกัสอะไรมากนะอย่างแรกเลยดูหู ดูคอ ทุกคนเมื่อกี้ลืมไปจุดหนึ่งทุกคน ดูจุดใต้คอเหรียญนะ เขาจะชอบมีเนื้อเกิน แทรกขึ้นมานิดนึงและเนื้อเกินชิ้นเนี่ยสำคัญมากๆนะทุกคน ส่วนมาก เก๊จะไม่ค่อยติดเนาะเดี๋ยวผมขึ้นภาพดูเห็นไหม กล้องไม่โฟกัส เนี่ยทุกคน ผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับเพราะว่านี่ค่อนข้างจะต้องส่องยากนิดนึงนะ เดี๋ยวผมพยายามส่องให้ดูก่อนนะ เห็นไหม นี่เห็นไหม ติ่งเนื้อเกินตรงเนี้ยของแท้ต้องมีนะครับใต้คอเหรียญเนี่ยผมขึ้นภาพไปแล้วเดี๋ยวผมวงกลมให้ดูเนาะ ไปดูของเก๊นะครับทุกคน เขาอาจจะถอดติดก็ได้เนาะ เพื่อความไม่ประมาทเราก็ส่องดูไว้ เห็นไหมแต่มันไม่เป็นก้อนอ่ะมันเป็นเหมือน คลืดขึ้นมาแบบไม่ธรรมชาตินะครับทุกคน เนี่ยครับทุกคน อีกจุดหนึ่งในด้านหน้าที่ผมอยากให้ทุกคนจำนะครับไล่ตั้งแต่ หัวไหล่หลวงปู่ลงมาแขนมือโค้ดตัวทอตรงเนี้ยไล่ลงมานะ เข่านั่นนี่นู่น เนี่ยดู หัวไหล่หลวงปู่เห็นไหม เราไล่ดูตั้งแต่เนี่ยเห็นไหมเรายังเห็นกระแสคมๆนะครับทุกคน ไล่ลงมาเนี่ยยังมีกระแสลายๆคมๆไล่ลงมา เนี่ย อันนี้โค้ดทอนะครับเนี่ย ไล่ตั้งแต่มือ detail คือ detail ของแท้เนี่ยทุกคน เขาจะดูมีความเป็นธรรมชาติของพระนะครับ เนี่ยกระแสคมๆ ตั้งแต่เนี่ยฝั่ง ด้านข้างบนเนี่ยไล่ๆลงมา เห็นไหมทุกคน เนี่ยมายันเท้า เขาเนี่ยทุกคนดูนะเท้าเนี่ย จุดไหนที่มันเล็กๆผมจะขึ้นภาพประกอบให้นะทุกคนเท้าเนี่ย เห็นไหม นิ้วเป็นนิ้วเลยนะครับ แล้วมีกระแสวิ่งบนเท้าหลวงปู่เลยนะเห็นไหม เห็นไหมอ่ะ อีกอย่างหนึ่งผมชอบดูใต้สังกตินี่มากทุกคนดูนะเห็นไหม เขาจะมีเหมือน กระแสคมๆลายๆเนี่ยขึ้นมาหมดเลยคือของแท้เอาไงทุกคนเสมาจำอย่างเดียวถ้าไม่ใช่สภาพล้างหรือสภาพสึกมาดูให้คม ของเก๊ไม่อยากให้ดูอะไรมากเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากมายครับมันสากจำไว้เลยนะผิวเก๊จะสากๆแต่ด้านหน้านะจำไว้เลยนะฮะตัวหนอนซ้ายและขวาไม่เต็มแบบเนี้ย คือโอกาสแท้ยากละถามว่าของแท้สภาพใช้มาแล้วตัวหนอนกระหนกข้างตรงนี้ไม่ติดก็มีครับทุกคนแต่ประเด็นหลักๆคืออยากให้จำความเป็นธรรมชาติของด้านหน้าเสมาจะต้องคมนะครับ อ่ะดูนะ เนี่ยไล่มา บางจุดเก๊เขาก็ทำได้นะครับแต่มันสักๆอะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ผมก็ไล่ ใต้ฐานนี้เขาจะดูเหมือนเป็นก้อนมากกว่าเป็นกระแสคมๆนะครับ เห็นไหม มือ เท้า เขาก็ทำได้นะครับแต่ดูดิ เขาจะชอบเนี่ยเขาจะมีผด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 ตามสังคติตามชายผ้าจีวรเห็นว่าผดเต็มเลย อ่ะเราไปดูของแท้เมื่อกี้ที่ผมบอกของแท้นี่ไม่ค่อยมีผดนะทุกคนดู ดิ เรียบๆไปเลยเป็นมิติไปเลยนะครับ เห็นไหม คือมันไม่เหมือนกันนะอ่ะ ดูสิ อันเนี้ยผดเขาเนี่ยเห็นไหม ขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวก็มีเนี่ยผดตรงนั้นตรงนี้อ่ะเห็นไหม นี่ก็มีอีกนี่ก็มีอีก อ่ะนั่นก็มีอีกอ่ะดู มียันเนี่ย ยันซอกขาเนี่ย ของแท้นะทุกคนจำไว้อย่างเดียวดูให้คมทุกคน ดูให้คม ดูให้คมนะครับเนี่ย ต่างๆอ่ะตรงนี้ก็สำคัญนะทุกคนดูตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เขาจะต้องคมมากๆนะทุกคนนะเนี่ย ดีเทลรายละเอียดเนี่ย เนี่ยครับทุกคนด้านหน้า ฐานกระหนกต่างๆ คือความเป็นธรรมชาติทุกคนพระแท้ พระแท้ ต่างจากพระเก๊โดยสิ้นเชิงนะทุกคน ส่วนมากเก๊เราจะไม่ทำอะไรมากนะครับ ครับทุกคนด้านหน้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้มาดีกว่าจะได้ นี่เนี่ยสีมันจะจับง่ายหน่อย ทุกคนดูนะ ที่ผมบอกอะด้านหน้านี่คืออย่าลืมเลยนะสำคัญหูเหรียญ ติ่งใต้หูกระหนกซ้ายและขวาต้องเต็มนะครับ ด้านหน้าดีเทลไม่มีอะไรมากทุกคน ถ้าใครที่ผ่านตาบ่อยๆจะรู้แล้วว่าพระแท้เป็นไง ที่ผมนำมาให้ดูวันนี้เป็นโค้ดอุนะครับทองแดงโค้ดอุเนี่ยลักษณะโค้ดอุเขา เนี่ยอุเขาจะต่ออย่างนี้แหละ แต่ถ้าอุเต็มใบมีนะแต่จะหายากมากหายากจริงๆยังไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนมากก็จะไปอยู่กับคนที่เขาเป็นนักสะสมแล้วเขาเก็บดีๆไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ดีเทลด้านหน้าผมอยากให้จำให้แม่นเนาะโอเคของเก๊ก็ เห็นไหมขนาดระวังเทียบกันเนี้ยเรายังพอเดาออกเลยเห็นไหมว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊ อย่างที่ผมบอกเนาะ ใต้คอเหรียญ ใต้คอเหรียญ กระหนกซ้ายขวา ความคมธรรมชาติ ตรงเส้นคมๆตรงหูหลวงปู่นั่นนี่นู่นต่างๆ สังคติเอ่ยนั่นนี่เอ่ยก็ ไม่ต่างกันมากโอเคเดี๋ยวเราไปด้านหลังต่อทุกคนครับมาต่อกันที่ด้านหลังเนาะในส่วนที่2ดีเทลด้านหลังเนี่ยผมชอบที่จะดูหูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดนะโค้ดอุเนี่ยผมจะชอบดูหูตลอดเลย เนี่ยทุกคน เราจะเทียบเลยนะไอ้ที่ผมเอามาเนี่ยเหรียญเนี่ยจะต้องบอกก่อนนะว่าเป็นโค้ดอุ5ขยัก5ขยักดูยังไง5ขยักท้ายคลิปเนาะ เบื้องต้นคือให้ดูลักษณะของนี่ก่อน เห็นไหม ลักษณะของไหล่ บ่าคอของหูเหรียญเนี่ย ถ้าใหญ่ๆแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไล่ให้ดูทุกคนดูเลยนะอันนี้คือ5ขยักนะจำไว้5ขยักเขาจะ เนี่ย เห็นไหมทุกคน5ขยักเขาจะใหญ่ๆบ่าเขาจะใหญ่คอเขาจะใหญ่ ไล่ขึ้นไปเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยไล่ขึ้นไปเดี๋ยวผมขึ้นภาพไล่ให้ดูเลยนะ เนี่ยไล่ไปแบบเนี้ยขึ้นไปตรงคอเนี่ยอันนี้คือ5ขยักจำไว้ เรามาดูดีเทลด้านหลังกันด้านหลังในจุดแรกที่ผมชอบมากๆเลยผมชอบดูตรงนี้ทุกคน หยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมชอบ เนี่ยหลวงปู่ทิมนะครับพระบางรุ่นนะเขาชอบมีรอยตะไบพับเก็บอย่างเงี้ยเห็นไหมผมคิดว่าเห็นไหมเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะแต่ถ้าส่องดีๆเจอนะ แล้วก็แสความคมเนี่ยดูดิ ไล่ไล่คมคมไล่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 กัน ทีนี้จุดที่เป็นจุดคลาสสิกในเหรียญรุ่นนี้เลยจุดเขาเรียกว่า เม็ดไข่ปลาในซอกยันดูดีๆนะเห็นมันจะมีเม็ดเม็ดหนึ่ง ยังไงผมต้องขึ้นภาพให้ทุกคนดูอยู่แล้วเนาะ เห็นไหม เม็ดหนึ่งเห็นไหม เดี๋ยวผมซูมเอาหน่อยใกล้ไปบางทีมันไม่โฟกัส ดูนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมผมขึ้นภาพให้ดูด้วย เนี่ยจุดเนี้ย จะชอบมีนะครับ เก๊ที่เคยทำติดก็มีนะแต่เม็ดมันจะไม่ใหญ่เม็ดมันจะเล็กมากมันจะเล็กจริงๆ อ่ะ ดีเทลด้านหลังทุกคนไม่มีอะไรมากนะอ่ะเนี่ย จุดที่ผมชอบดูอ่ะคอเม็ดไข่ปลาแล้วมาดูด้านซ้ายนะทุกคน ด้านซ้าย5ขยักส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ทุกคนจำไว้ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาจะกุดๆหน่อย ไอ้ตรงนี้แหละ พอไล่ลงมาเนี่ยเขาชอบมีเหมือนรอยปาดเก็บเนี่ย เป็นจุดที่คลาสสิกเหมือนกันถามว่าแท้แล้วไม่มีรอยปาดเก็บมีไหมมีนะครับผมเคยเจอแล้วนะ แต่โดยรวมคือให้ดูทรงหูต้องถูกต้องก่อน อย่างอื่นไม่ติดไม่เป็นไรแต่ทรงหูจะต้องไม่ผิดจากนี้จำไว้ก่อนเลยเพราะบางทีพระใช้มาบ้างนั่นนี่นู่นมาบ้างบางทีปั๊มไม่ติดบ้างก็มีนะแต่เป็นพระแท้ เห็นไหมทุกคนเนี่ยพอเราไล่ไปปุ๊บสังเกตดีๆนะทุกคนเหรียญเสมาเนี่ย ถ้าอยู่ในสภาพที่สวยเดิมอะ คมนะครับปั๊มยังไงก็คมเก๊ไม่เหมือนอันนี้คือ อันนี้เหรียญเก๊เนี่ยทุกคนดูนะพอเราส่องลงไปปุ๊บ มันจะไม่คมมันจะดูสักๆเห็นไหมไอ้เส้นดิ่งตรงมาเนี่ยเห็นไหมทุกคนผมจะขึ้นภาพไปดู เนี่ยเส้นดิ่งตรงเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยดูนะ พอเราส่องไปปุ๊บอันนี้เหมือนมันปูดขึ้นมานะไอ้ตรงใกล้ใกล้เม็ดไข่ปลา เรามาส่องของเก๊ทุกคน เห็นไหม มันจะผอมๆมันจะไม่ปูดอ่ะมันจะแบบมันเป็นแค่เงาอ่ะเนี่ยแล้วเห็นไหมที่ผมบอกเลย เก๊เนี่ยเม็ดไข่ปลาเขาก็ทำได้นะ แต่ ธรรมชาติเขาไม่เหมือนจริงๆผมจะต้องบอกว่า คือโดยรวมอ่ะ เก๊เนี่ย เขาทำได้บางส่วนจริงๆแต่ในส่วนที่สำคัญอย่างเช่นเนี่ยความคมไอ้ตรงที่ผมบอกเนี่ยไอ้ตรงเมื่อกี้เขาก็ทำไม่ได้นะ แต่ผมจะชอบดูนะเพราะว่าผมจะค่อนข้างที่จะจำ detail เล็กๆเนี่ยทุกคนดูนะ detail เล็กเพื่อ เอาไป เทียบกับของเก๊อีกที แต่จำไว้ว่าลักษณะหูถูกแล้ว ถ้าถูกนะครับ ยังไงก็ไม่เก๊แน่นอนด้านหลังนะเดี๋ยวผมอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปทั้งหมดเลยว่าเสมามีทั้งหมดกี่ขยักโอเค อ่ะทีนี้ผมมาไล่ดูต่อด้านหลังเห็นไหม เนี่ยทุกคนขนาดผมวางไกลๆเห็นไหมธรรมชาติผิวพรรณมันไม่เหมือนแน่นอน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาชอบมีเหมือนการปาดเก็บงานเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือใครอยากจะต้องเป็นแบบนี้นะนี่นะ เห็นไหม โดยรวมคือด้านหลังผมจะดูประมาณนี้อ่ะแต่คนอื่นดูต่างจากผมไม่เป็นไรแต่ส่วนตัวผมชอบดูประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วเราไปดูของเก๊กัน เห็นไหม เนี่ยเขาจะสักๆเลยนะ ผิวพรรณเขาจะไม่ได้เลยนะเนี่ยดูสักๆไปเลยนะ แต่ตรงนี้เขาทำได้นะไอ้ตรงหนังสือแบบที่มันเป็นเหมือน ขรุขระขรุขระเนี่ยเก๊เขาทำได้นะต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยแต่ของแท้คือพอส่องลงไปปุ๊บคำว่าที่เห็นไหม ที่ระลึกเนี่ยเห็นไหมเราไล่ตั้งแต่ที่ระลึกฉลองอายุครบรอบ8รอบพระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมเนี่ย วัดละหารไร่เนี่ยพอเราตะแคงเงี้ยทุกคนยังไม่ทันส่องเลยนะพอเราตะแคงเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยคือ detail ของพระแท้นะครับ เนี่ยพอเราส่องลงไปปุ๊บ เนี่ยกระแสด้วยความขรุขระด้วยเห็นไหมไล่มาตั้งแต่คำว่าที่พระครูวัดละหาร16 มิยอ2518 detail ความคมเขาเนี่ยครบนะครับทุกคน ครบนะเห็นไหมเนี่ย อันนี้กระแสไหลไปในถึงซอกยันนะ แต่ดูของเก๊สิทุกคน ขรุขระบ้างไม่ขรุขระบ้างแต่ละจุดเห็นไหม เนี่ยดูดิ อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน เนี่ย สังเกตดีๆนะทุกคน เนี่ยเราแค่วางตะแคงปุ๊บเนี่ยกระแสคมๆเนี่ยไหลออกมาอันนี้ผมพูดในถึงสภาพพระที่สวยเก็บสวยเดิมดูง่ายไม่ล้างไม่พุนเห็นไหม แต่พอมาดูของเก๊ เขาก็มีรอยคมนะครับแต่คือมันไม่ได้จริงๆอ่ะ มันต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่ะอันนี้ผมจะวางเทียบบนฟองน้ำให้ดู ด้านหลังนะทุกคนจดจำให้ได้นะทุกคนจดจำดีเทลตามที่ผมบอกให้ได้นะ ทรงของหูผมขึ้นให้ในคลิปเลยนะเพราะว่าผมไม่มีไอ้พวก2ขยัก4ขยักติดมานะเพราะว่ารอบนี้ผมได้มา5ขยักผมเลยรีบมาทำคลิปก่อน ทรงของหูทรงของหูต้องถูกนะครับ ต้องถูกนะถ้านอกเหนือจากภาพที่ผมขึ้นไปนี่คือไม่ใช่แล้วนะ นั่นเห็นไหม ตัวมาเส้นคมๆเส้นลงมาเห็นไหม ข้างๆจะต้องมีรอยเก็บถ้าเป็น5ขยักนะ อย่างอื่นดีเทลอื่นดูแค่ความคมดูธรรมชาติละไม่ยากละ โอเคเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเราไปจุดสุดท้ายพอเราไล่ detail เนี่ย
ทุกคนหายกันทุกคน
ตัดแท้เนี่ยถ้า5ขยักจะต้องเป็นทุกคน เขาจะตัดเนี่ยเห็นไหมตัดอย่างนี้เลยนะ เนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน เนี่ย ผมขึ้นภาพไปดูด้วยนะครับมันจะได้เข้าใจง่ายนะ เนี่ยเห็นไหม ตัวตัดเขาเนี่ย ไล่ลงมาเห็นไหม นี่ตัวตัดพาแท้นะ เนี่ยจุดเนี้ยต้องมีนะทุกคน เนี่ยดูนะ เนี่ยจุดเนี้ยเห็นไหม เส้นนูนๆติ่งๆคมๆติ่งนึง เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะเป็นเหมือนฟันเฟือง อยู่ช่วงประมาณให้ผมตีอ่ะประมาณสัก16 นาฬิกาลากยาวไปถึง17แล้วกันนะลองดูนะไอ้มุมขวามือเราซ้ายมือหลวงปู่ เราส่องไปปุ๊บเห็นไหมทุกคนอันนี้คือตัวใครอยากจะต้อง ลักษณะเขาจะไม่หนีกันมากนะ กลางๆเนี่ยเขาตัดเกือบ ครึ่งเกือบสุดเหมือนไล่ครึ่งออกมาแล้วก็ไปสุดเนาะเห็นไหม แต่ฝั่งเนี้ยดูผมชอบดูจุดนี้นะมันดูง่ายดี เนี่ยแล้วพอเราไล่ลงมาปึ๊บปึ๊บเนี่ย ตัดพาแท้เนี่ยอาจจะเป็นประมาณนี้เห็นไหม พอพลิกมาอีกฝั่งทุกคน เราก็ไล่ตั้งแต่ด้านซ้ายลงมาเห็นไหม เนี่ย ตัดเขาจะประมาณนี้นะครับเปิดคลิปผมเทียบได้เลยนะครับเวลาไปซื้อเห็นไหม ดีเทลเขาจะไม่หนีกันมาก ยังไงผมขึ้นภาพให้อยู่แล้วครับทุกคนจะได้เข้าใจง่ายด้วย เห็นไหม นี่เขาก็จะมีเส้นนูนๆเป็นเอกลักษณ์ของเขาสองเส้นหนาๆเห็นไหมตีคู่กันมา แต่ฝั่งเนี้ย ผมดูแค่ตรงนี้นะ ผมอาจจะดูไม่เหมือนคนอื่นนะ เนี่ยทุกคนผมดูแค่ บริเวณ7 7เดี๋ยวกันนะ6 7 8 7 8 9 นาฬิกาประมาณนี้ผมพลิกขึ้นมาผมชอบดูตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยลักษณะเขาก็จะประมาณนี้ ก็เหมือนบาร์โค้ดอะครับทุกคน คือเสมาทุกคนถ้าใครที่ผ่านมือบ่อยๆเนี่ย จำได้นั่นนี่นู่นต่างๆดูธรรมชาติดูหน้าหลังแป๊บเดียวไม่ต้องดูตัวตัดก็ได้นะครับ เนี่ยทุกคนอันนี้ตัดเก๊เขาจะตัดทีเดียวนะ เนี่ยเห็นไหม เทียบดูสิเดี๋ยวไม่ดูตัดเก๊เป็นยังไง นี่เห็นไหม เขาจะตัดทีเดียวไปเลยเห็นไหม เนี่ย ถามว่าเขาก็พยายามทำให้มันเหมือนตัดแท้นะแต่ยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ เนี่ยทุกคนดูนะเห็นไหม เนี่ยดีเทลเขาจะแบบ ห่างไปเลยเห็นไหม อันนี้เขาตัดทีเดียว เห็นไหม มันไม่เหมือนพาแท้นะทุกคนเนี่ยนี่เราของแท้มาเทียบนะ เห็นไหม เนี่ยดีเทลเขาต่างกันไปต่างกันเยอะเลยเห็นไหม เนี่ย ถามว่า ก็ทำได้ใกล้เคียงนะแต่ก็ไม่เหมือนอยู่ดีนะครับ เพราะว่าอะไรครับทรงหูเขาไม่เข้ารูปนะครับเนี่ย พอเราพลิกตั้งขึ้นมาข้างบน ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่า ความรู้ที่ผมนำมาแชร์ในวันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดหรือพี่ๆท่านใดมีความรู้ จุดไหนก็สามารถเอามาแชร์กันได้นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอความรู้ในส่วนที่ผมพอจะดูหรือรู้หรือว่าจุดที่เข้าใจง่ายนะครับ ผิดพลาดจุดไหนอะไรยังไงก็ขอให้พี่ๆพิจารณาไว้ด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมคือจะบอกว่าความรู้ที่ผมนำมาแชร์ในวันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวเนาะ อาจจะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอยู่ที่เราดูยังไงและถนัด ทางบ้านนะครับเหมือนเดิมนะมีพระที่อยากจะปล่อยเช่านะครับสามารถแอดมาได้ที่แอดไลน์ @275iym นะครับเพจนะครับแฟนเพจ Facebook ของเราก็จะเป็นนะโมพุทธายะพระเครื่องนะครับสามารถ search ชื่อแล้วก็ขึ้นเลยนะครับผมจะอัปเดตเพจตลอดเนาะ ส่วนคลิปวันนี้นะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ถ้ามีสาระนะครับฝากแชร์ไปหลายๆแชร์เลยนะครับให้ถึงหมื่นถึงแสนวิวเลยนะครับผมหวังว่าคลิปที่ผมทำในวันนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆที่ กำลังหัดดูรุ่นนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ